ข่าวปลอมอย่าแชร์ การเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับมากกว่า ห้า ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมงเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหัวใจเต้นผิดจังหวะและสมองเสื่อมตามที่มีผู้โพสต์เตือนเรื่องการเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับมากกว่า ห้า ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมงเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหัวใจเต้นผิดจังหวะและสมองเสื่อมทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีที่มีการส่งต่อข้อมูลว่าการเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับมากกว่า ห้า ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมงเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหัวใจเต้นผิดจังหวะและสมองเสื่อมทางสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าเกณฑ์การวินิจฉัยภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นประกอบด้วยอาการของผู้ป่วยในข้อกร่วมกับผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการในข้อขอหรือผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการในข้อคอเพียงข้อเดียว ภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางระบบหัวใจและหลอดเลือดต่างๆมากมายได้แก่โรคความดันโลหิตสูงโรคเส้นเลือดหัวใจภาวะหัวใจวายภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคเส้นเลือดสมองภาวะความดันหลอดเลือดปอดสูงรวมไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงทางระบบเมตาบอลิกเช่นกลุ่มอาการอ้วนลงพุงเป็นต้น ดังนั้นขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อ